เราก็มาตรวจนะครับเชาวต่างชาติด้วยนะครับมาด้วยกันนะครับแบบท่านนายกครับผ่านสู้ครับสู้ครับทุกคนครับผานครับครับดูครับดูครับเขายิงไปครับเขายิงมาครับเขายิงมาเขาเขายิงมาเขายิงมาอ่าเาเขายิงมาครับนี่คือต่างชาตินะครับกับผมนะครับดูครับ ดูครับนอนแบบนี้เลยครับไปยังไม่ได้ครับงม่าาเต็มรวดูครับทางรังคดเสี๋ยวก็ลโซโซโซสอ้สเฮสุดเอ้ครับนี่นี่ยุ่ explosions like that, It is probably the Cambodian <sighs> side with incoming officers. <laughs> <laughs> so, there's a talk about an uh, attack drone. There's a warning from um, the authority that there's an attack drone coming in. The reason why we're taking cover at the moment is that there seems to be a warning uh, from the military command here of attack drones in this area. <laughs> this barrage. <by laughs>

ข้าหวหอยเลยเมื่อเช้านี่น,นอนปานอนไปนีไป่ไม่กินข้าวกันลยซึ่งเป็นการยิงมาตกใส่บ้านเรือนประชาชนพื้นที่ทํรมาหากินของประชาชนซึ่งไม่ใช่พื้นที่ทางการทานแต่อย่างใด r ี่บอวก i i ว l ่านเรือนประชานที่ c h is <oughs> าร t าน e military base ซึ่งมีการตกทำให้บ้านเรือนชาชนรัศดรพื้นที่เสียหายแล้วก็สัตว์เลี้ยงไว้ว่าพืชสัญญาพลาได้รับความเสียหายครับเป็นไรสุดเอย the rocket damage um, the crops and as well as the cattle and the animals that the farmers have ข่ารข่าวครับอยู่กับผมทั้งหมดลยครับมาช่วยใกล้กันเลยให้เรนวังระว่งออาเราลุกครับลุกอ้ะโอ้โุ <laughs> we were just a few kilometers from the border with Cambodia on a trip organized by the Thai military to see the damage from recent artillery attacks. When all of a sudden, we're running. An artillery duel has broken out between the two sides. Suddenly, there's just been a very large barrage that we've heard. And that's why we're now running. The military tells us the Cambodians have just launched a rocket attack and they're also afraid of the threat of drones. The reason why we're taking cover at the moment is that there seems to be a warning uh, from the military command here of attack drones in this area. This barrage seems to be an artillery duel across the border uh, between Thai and Cambodian artillery. And the military that we're with are telling us that when you hear these multiple explosions like this, it is probably Cambodian rocket artillery. These daily exchanges have forced 80% of the people here to leave. I'm overseeing the volunteer defense groups to stop any looting and also to take care of any animals that the villagers have left behind all along this border area you hear the constant bangs and thuds of artillery between the two sides most of what comes from cambodia are multiple rockets not very accurate but still destructive and potentially lethal as the thai military have been keen to show us on this trip so this happened this morning later in the day we are taken to where one of the rockets from the earlier barrage had landed In this district alone, we're told 100 missiles have fallen since this flare-up began, with no end in sight. Rob McBride, Al Jazeera, Buriran Province. คาตานักข่าวอันจาซีราค่ะสื่อต่างประเทศนะคะรายงานสดในขณะที่เขมรโจมตีชุมชนค่ะต้องหลบกระสุนกันวุ่นฉีกหน้าม,มาลีโคศกเฟกนิวของกัมพูชาค่ะ ตามที่เมื่อช่วงเช้าของวันที่10ทธันวาคม68นะคะที่ได้มีรายงานมาจากฝั่งของกองทัพภาคที่2นะคะว่ากัมพูชาเนี่ยมีการยิงจรวด bm 2 1ค่ะตกลงใส่โรงพยาบาลพนมดงรักจังหวัดสุรินนะคะจนต้องเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเข้าไปหลบนะคะอย่างสถานที่ปลอดภัยค่ะซึ่งก็เป็นที่ชัดเจนละค่ะว่าเป็นการ ตั้งใจยิงใส่ชุมชนนะคะเพราะเนื่องจากโรงพยาบาลพนมดงรักนั้นไม่ได้อยู่ในแนวรบแต่อย่างใดค่ะและที่สําคัญนะคะโรงพยาบาลต้องไม่ใช่เป้าหมายในสงครามตามหลักสากลด้วยการยิงเข้ามาในพื้นที่โรงพยาบาลนะคะก็เลยคิดว่าเป็นการตั้งใจยิงซะมากกว่าเพราะว่าครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่2แล้วนะคะทางด้านของมาลีโซเจียตานะคะโฆษกกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาค่ะ เป็นตัวตึงเลยนะคะของกัมพูชาที่ปล่อยเฟกนิวนะคะเธอก็ถแถลงนะคะอ้างว่ากัมพูชาเนี่ยถูกโจมตีเป็นวันที่6แล้วค่ะพร้อมกับอ้างอีกว่ากองทัพไทยเนี่ยมุ่งเป้า โจมตีพื้นที่พลเรือนอย่างไม่เลือกหน้านะคะซึ่งสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยละค่ะก็เอามาใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะคะพนโทหญิงมารีโซเจียตาค่ะโฆษโกระทรวงกลาโหมนะคะสิ่งที่เธอถแถลงเนี่ยเธอก็กล่าวหากองทัพไทยนะคะว่ามุ่งเป้าโจมตีไปที่พลเรือนนะคะพร้อมกับบอกด้วยค่ะว่าไทยโจมตีกัมพูชาเนี่ยวันที่6และยังใช้อาวุธหนักโจมตีซึ่งการรุกรานอย่างโหดร้ายของกองทัพไทยเนี่ย ก็ได้มุ่งเป้าไปที่พลเรือนอย่างไม่เลือกหน้าโดยเฉพาะโรงเรียนกับโรงพยาบาลค่ะและนอกจากนี้นะคะยังทําลายปราสาทตาควายแล้วก็ปราสาทพระวิหารซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ทางวัฒนธรรมแล้วก็เป็นมรดกโลกแล้วเธอยังอ้างอีกนะคะว่ากัมพูชาเนี่ยขอเรียกร้องให้กองทัพไทยยุติการกระทําที่ก้าวร้าวทั้งหมดโดยทันทีและก็ยุติเผยแพร่ข้อมูลเท,ท,ท็จที่บิดเบือนความเป็นจริงหยุดการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชุมชนพลเรือนแล้วก็โครงสร้างพื้นฐานของพละเรือนแล้วหยุดการโจมตีทําลายสถานที่ทางประวัติศาสตร์ด้วยและยังกล่าวย้าอีกนะคะว่าสิทธิในการป้องกันตนเองของกัมพูชานั้นมุ่งเป้าไปที่เป้าหมายทางทหารของไทยเท่านั้นไม่เคยมุ่งเป้าไปที่พื้นที่พละเรือนเลยอ่ละลค่ะซึ่งก็ถือว่าคำพูดของมาริโซเจตาเนี่ยโฆษกระทรวงกลาโหมเนี่ย วันนี้ค่อนข้างจะไร้ราคาในสายตานานาชาติไปแล้วนะคะเนื่องจากว่าหลักฐานต่างๆที่ทยอยออกมาจากสื่อต่างประเทศแล้วก็ดาวเทียมนะคะดาวเทียมนี่เป็นของจีนนะคุณผู้ชมซึ่งยืนยันได้ชัดเจนค่ะว่ากัมพูชานั้นเป็นฝ่ายเริ่มก่อนและชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะเมื่อกัมพูชานั้นโจมตีโรงพยาบาลซ้ําอีกรอบรอบนี้เราโดนเป็นรอบที่2นะคะซึ่งแตกต่างจากไทยเลยที่ไทยเราเนี่ย เข้าไปถล่มคาสิโนก็จริงนะคะแต่ว่า พุ่งเป้าไปที่ฐานปฏิบัติการทานทาหารเพราะว่าเขาใช้คาสิโนเนี่ยค่ะเป็นฐานปฏิบัติการคุณผู้ชมโดยล่าสุดแล้วนะงันนักข่าวค่ะมีการเข้าไปเกาะติดสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะและก็รวมถึงทางทูตทหารด้วยที่เราก็พาล,ลงไปดูที่พื้นที่นะคะตอนนี้ได้เห็นกับตาแล้วค่ะว่ากัมพูชาเนี่ยตั้งใจจะโจมตีเข้ามายังพื้นที่พลเรือนจริงๆค่ะโดยในคลิปนะคะก็เห็นนะะักข่าวเนี่ยลงไปนอนหมอบกับพื้นคุณผู้ชมเพื่อ ที่จะเก็บข้อมูลกันสดๆแล้วก็รายงานกันสดๆตรงนั้นเลยเนื่องจากว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยยิงเข้าใส่พื้นที่พลเรือนจริงๆนะคะได้เห็นกับตาเลยว่ากระสุนเนี่ยมาตกนะคะจนกระทั่งกลุ่มนักข่าวกลุ่มนี้นะคะเขาได้ยินสัญญาณค่ะว,ว่าอา้าทางฝั่งประเทศไทยเป็นฝั่งยิงโต้อตอบแล้วนะทางนักข่าวนะคะกลุ่มนี้ทั้งหมดเนี่ย ถึงได้ลุกขึ้นมาได้นะคะแล้วก็รีบเดินไปหาที่หลบภัยที่ปลอดภัยในทันทีค่ะซึ่งกเรียกว่าทําข่าวกันแบบลุ้นระทึกเสี่ยงภัยกันจริงๆนะคะอยู่หน้างานกันจริงๆค่ะโดยนักข่าวที่อยู่ในคลิปนะคะทราบภายหลังว่าเป็นสื่อใหญ่ระดับโลกเลยนะคะเป็นสื่อของอานาซิราค่ะซึ่งเขาก็บรรยายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาให้กับนานาชาติได้รับทราบนะคะซึ่งก็ได้เห็นกันชัดเจนแล้วว่ากัมพูชานั้น ยิงใส่ชุมชนค่ะโดยเสียงของชาวโซเชียลนะคะต่างก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากนะคะอย่างเช่นยินดีต้อนรับทุกสำนักข่าวแล้วยินดีต้อนรับนักสิทธ์นะกับนักการเมืองทุกท่านด้วยให้ลองมาวิ่งออกกําลังกายกันดูบ้างและหลายคนนะคะพอเห็นนะักข่าวต่างประเทศเนี่ยพากันนึกถึง CNN ค่ะโดยบอกว่าอยากจะให้ CNN เนี่มาร่วมวิ่งกับอานจาซีศิราด้วยจังเลย